สำหรับคนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าเอ้ยพี่นัทเคยพูดไว้เคยอัดไว้ว่าราคาทองคำเนี่ยจะถึง 35,000 บาทต่อ 1 บาทเนี่ย ใกล้ความจริงแล้วนะครับ ตอนนี้ 34,000 กว่าบาทแล้วเนอะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตแล้วก็ทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีสาเหตุปัจจัยมีนัยสำคัญ 2-3 เรื่องครับ เรื่องแรกนั่นก็คือว่าการลงทุนของ ทั่วไปเนี่ยน่าจะเอมาที่ทองคำและเนื่องจากว่าสถานการณ์ทางสงครามเนี่ยยังไม่มีทีท่าจะสงบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนหรือว่าอิสราเอลและกลุ่มฮามาสซึ่งทั้งสองสงครามนี้น่าจะมีความยืดเยื้อนะครับ อาจจะมีการลุกลามบานปลายเกิดขึ้นได้ในอนาคต ในส่วนที่ 2 นั่นก็คือความไม่สงบของสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปล่อย นะครับ ดาวเทียมสอดแนมของเกาหลีเหนือที่น่าจะมีปัญหานะครับกับทางสหรัฐอเมริกา อันนี้ก็เป็นเรื่องของความไม่สงบทั่วโลก ซึ่งบวกปัจจัยอีกนั่นก็คือว่าเฟดเนี่ยน่าจะเลิกขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับพอเลิกขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือราคาสินทรัพย์มั่นคงหรือทองคำเนี่ยก็จะดีดตัวสูงขึ้น ก็จะเห็นนะครับว่ามันมีหลายปัจจัยที่หนุนนะครับทำให้ทองคำเนี่ยมีอัตราที่สูงเพิ่มเติมมากขึ้นครับและสิ่งที่น่าลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำนะครับอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของเพชรครับเพชรก็น่าลงทุนครับเพราะว่าณขณะนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอมีสงครามเนอะก็จะมีการบอยคอตต่างๆหนึ่งในสิ่งที่บอยคอตโดนบอยคอตนั่นก็คือเพชรที่มาจากรัสเซียครับถ้าเราไปเห็นเนี่ยแบรนด์ Tiffany Co เนี่ยก็จะมีการปรับราคาที่สูงเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับแม้ว่าเพชรสังเคราะห์จะได้รับความนิยมในสหรัฐอเมริกามากขึ้นเพราะเหมือนจริงๆแล้วก็ทำได้ละเอียดเนียนกริบ แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าสถานการณ์ของทั้งเพชรและทองคำเนี่ยก็น่าที่จะมีการปรับตัวสูงขึ้นครับในอนาคต